ฐานบกเขาเสนอหกข้อครับไม่ได้เจ็ดข้อเมื่อกี้ภูมิธรรมบอกหกข้อ เขาเสนอเขาฝากไปจริง ท่านผู้ชมลองทายสิ ว่านายภูมิธรรมแม่งทำกี่ข้อ ตอบถูกจะไปกราบเลยครึ่งข้อครับไอ้เวน มาเงยเตะครึ่งข้อแล้วออกมาบอกนักข่าวว่าทำหมดแล้วทำหมดอะโกหกหรือเปล่า แก่แล้วหลอกเด็กหรือเปล่าก็ไม่รู้เออแล้วก็ไปบอกเขาบอกว่าเอ้ยใจเย็นๆคิดถึงประโยชน์ประเทศชาติถ้าคิดถึงประโยชน์ประเทศชาติก็ต้องให้นายภูมิธรรมทำเหี้ยอะไรก็ได้เหรอ เหี้ยคือเป็นคำอุทธรณ์นะครับไม่ได้ว่าให้ทำดีเดี๋ยวจะกลายว่าผมชมนายภูมิธรรมไม่ให้ทำเหี้ยทำดีไม่ใช่เป็นคำอุทาน เป็นคำอุทานสร้อยวันนี้จะให้ดูเลยว่าที่กองทัพบกเขาเสนอไปหกข้อนะทำครึ่งข้อคืออะไร เขาเสนอไปข้อแรกเลยนะครับ หยุดยิง และ ยุติ การวาง ทุ่นระเบิด แต่มันมีเงื่อนไขต่อนะครับยุติการยิงอย่างไรนายภูมิธรรม ใส่อย่างเดียวเลยยุติการยิงก็คือครึ่งข้อใช่ไหมครับในข้อนี้มันมียุติการยิงและเลิกวางกับระเบิด นายภูมิธรรมมีครึ่งข้ออ่านี่เจ็ดข้อนั่นเองนะครับเนี่ยมีครึ่งข้อ แล้วก็ ข้อสองกัมพูชาต้องหยุดเคลื่อนไหว กองกำลัง ไม่เสนอ เอาแล้วไหนแม่งบอกแม่งเสนอหมดหกข้อเจ็ดข้อไอ้ควายอ๋อตัวลงเจ็ดข้อนะครับผมไม่รู้ว่าเจ็ดหรือหกเพราะเมื่อกี้ภูมิธรรมมันเสือกบอกหกผมคุยกับอาจารย์ประเทศอาจารย์ประเทศบอกเจ็ดดูดิกับนักข่าวมันยังบอกข้อไม่ตรงเลยไอ้ควายแม่อุทานนะอุทานเพราะมึงเป็นควายไม่ได้หรอกมึงเป็นรองนายกเป็นตำแหน่งที่โอ้ยมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีกินมีใช้เออนะข้อสามอย่าเพิ่ม เติม กองกำลังเข้าไปแม่งไม่เสนออีกครับ แม่งไม่เสนอไหนมึงบอกมึงเสนอทุกข้อเลยไอ้ผู้นำ ข้อสี่ห้าม แสดงท่าทีคุกคาม มันก็ไม่เสนอครับ แต่มันเสือกไปเสนอเลยหยุดยิงตอนเที่ยงคืนโดยไม่มีเงื่อนไขเละดิครับเละเลยไม่มีเงื่อนไขเลยว่ายังไม่รู้จะอะไรยังไงแล้วที่ยึดอยู่แล้วอะไรยังไงมันถึงไม่เลิกอ่ะมันไม่ใช่หยุดยิงมันให้ยิงไม่หยุดพอยิงไม่หยุดเราเนี่ยต้องปฏิบัติตามเพราะเรามีรัฐบาลคอยควบคุมคอยเอาประตักสับทหารสับทหารเหมือนสับช้างเลยเขาก็ยิงเอายิงเอานี่แค่เราป้องกันตัวเสียไปตั้งเยอะแยะนักเรียนเตรียมทหารรุ่นหกสิบ รบพิเศษ ขาขาดเลยต้องไปเพิ่มเติมกำลังวันสุดท้ายตอน ก่อนสองยามเนี่ยเอารบพิเศษไปเลย ก็ต้องมีอันเป็นไปก็ต้องมีเสียหายกันเยอะแล้วก็มีเสียชีวิตด้วยนะครับไม่ใช่ลูกไม่ใช่หลาน ไม่ใช่พี่ไม่ใช่น้องในภูมิธรรมเขาก็ไม่รู้สึกอะไร แล้วก็ถามว่าบรรณวิทย์เสือกไม่รู้สึกเหี้ยอะไรกับเขาด้วยนะโอ้ขอโทษเหี้ยอีกแล้วรู้สึกอะไรกับเขาอีกอะ